สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนครับ นี่คือ gaming gear ในสไตล์เรโทรครับ ไม่ใช่เรโทรเรียดนะฮะ แต่นี่คือแบบดีไซน์เรโทรที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง ดีไซน์แบบยุค 90 ยุค 80 นะครับ จาก gaming gear ที่ต่างประเทศนะครับ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่ในไทยอาจจะยังไม่ได้ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันนัก นั่นก็คือ Xtrfy นะครับ Xtrfy Xtrfy ชื่อมันเรียกยากมากจริง ๆ นะครับ เป็นแบรนด์ gaming นะครับที่ดีไซน์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากทางประเทศทางยุโรปก็คือสวีเดนนั่นเองครับ ในรอบนี้นะครับเป็นตัวเซตแบบเรโทรเลยนะครับ ประกอบไปด้วยเมาส์ bungee นะครับที่เป็น B4 แบบเรโทรเมาส์ครับ M4 แบบเรโทรคีย์บอร์ดนะครับ K4 RGB แบบ TKL ที่เป็นแบบเรโทรและแผ่นรองเมาส์ GP4 หรือ GP4 แบบเรโทรนะครับ เรียกว่าทุกอย่างเรียกว่าทุกอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเนี่ย gaming gear ทั้งหมดนะครับเป็นดีไซน์ในแบบย้อนยุคหมดเลยนะครับ แต่เทคโนโลยีที่เขาใส่มาในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ที่เรียกว่าตอบสนองการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ เริ่มจากเจ้าคีย์บอร์ดก่อนก็แล้วกันนะ คีย์บอร์ดเป็นตัว K4 RGB นะครับแบบ TKL ในเวอร์ชั่นที่เป็นเรโทรเนาะคีย์บอร์ดตัวนี้ครับทาง Xtrfy นะครับบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาสำหรับ Pro Grade Component นะครับมีความทนทานสูง มีการออกแบบนะครับโดยร่วมมือกันระหว่างเหล่าเกมเมอร์แบบ Pro Player และเหล่าเกมเมอร์ที่เป็นแบบ Casual Gamer นั่นเองนะครับมันก็จะได้รูปแบบการใช้งานได้ Experience ที่ถูกใจผู้ใช้งานในหลาย ๆ รูปแบบนะครับแน่นอนว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ RGB ด้วย ซึ่งน่าสนใจนะครับ ตรงที่คีย์บอร์ดเนี่ยจากภาพที่เห็นนะฮะ จะมีไฟตัวคีย์บอร์ดที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีการดีไซน์ที่เรียกว่าโดดเด่นทีเดียวนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดนะครับในกล่องว่าสวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเราจะแกะแล้วเอาทั้งหมดมาวางรวมกันทั้งหมดอีกทีหนึ่งให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับถัดมาเป็นตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์คือเมาส์ M4 นะครับ เป็นเมาส์แบบ ergonomic สายรูน้ำหนักเบา น้ำหนักของตัวเมาส์ไม่รวมคอร์ดหรือรวมสายนะครับ จะอยู่ที่ 69 กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเบามากๆ เป็นเมาส์แบบ RGB ในสไตล์เรโทรสายรูด้วย น้ำหนักเบาแบบนี้ดีไซน์สวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูพร้อมๆกันนะ เช่นกันกับตัวเมาส์ bungee มาแบบเรโทรเหมือนกันเป็นตัว B4 นะครับ ซึ่งเมาส์ bungee ตัวนี้จะมีความน่าสนใจตรงที่ดีไซน์เป็นแบบใหม่ เป็นแบบเอกสิทธิ์เฉพาะ Xtrfy เลยนะฮะเขาจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วด้วยนะ ตัวเมาส์ bungee นะฮะฐานด้านล่างจะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณฐานรองที่ป้องกันการเลื่อนไหลนะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นซิลิโคนนะครับ ต้องเห็นตัวจริงน่าจะชอบกันนะครับ เช่นกันกับตัวแผ่นรองเมาส์นะครับ ตัวนี้เป็น GP4 แผ่นรองเมาส์สายกึ่งกลางระหว่าง speed กับ control นะครับมีความหนาอยู่ที่ 4 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของแผ่นรองจะอยู่ที่ 46คูณ40 เซนติเมตรนะครับ เป็นไซส์ใหญ่นะ แล้วก็ดีไซน์ของตัวแผ่นรองเมาส์รับรองได้เลยว่าหลายๆคนน่าจะชอบกัน เพราะใช้ศิลปินชื่อดังนะครับ ชื่อดังนะฮะ ไม่ได้ชื่อดังนะฮะ จากทางสวีเดนนะครับ มาออกแบบให้ด้วย นี่หน้าตาน่าจะสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปแกะกล่องแล้วเดี๋ยวจะมาวางให้ดูกันทั้งหมดแล้วเดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันอีกทีครับ ทานมาแล้วครับ สวยจริงๆ ที่บอกว่าสวยนี่คืออะไร ผมชอบคีย์บอร์ดมากๆเลยฮะ ดูหน้าตาของเขาสิครับ สวยจริงๆ แล้ว feeling เนี่ย พอเห็นคีย์บอร์ดตัวนี้ปุ๊บ flashback เลย นึกถึงสมัยนายเจนรงค์ไม่ใช่เป็นนายสิ ต้องเรียกว่าเป็นเด็กชายนะครับ เด็กชายเจนรงค์ตอนอยู่ห้องคอมสมัยประถม คีย์บอร์ดมันสีประมาณนี้เลยนะครับ หมายความว่าสีโดยภาพรวมของตัวคีย์บอร์ดนะ ไม่ใช่สี RGB เพราะตอนนั้นน่ะยังไม่มี RGB คือโทนสีเขาทำมาได้ดีมาก แล้วที่สำคัญนะครับ อีกหนึ่งอย่างคือสีไฟ RGB บนคีย์บอร์ด Xtrfy เนี่ยสวยมากนะครับ โดยไฟ RGB ที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นไฟ RGB ที่สามารถปรับได้เลยผ่านตัวแป้นพิมพ์ โดยที่ไม่ต้องเข้าซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าแน่นอน Xtrfy ไม่มีซอฟต์แวร์ แต่เวลาปรับสีก็ง่ายมากๆนะครับ ถามว่าปรับอย่างไร โดยการควบคุมนะครับของไฟ RGB นะฮะ จะทำได้โดยการกดฟังก์ชัน พร้อมกับปุ่มพวก Insert Home นะครับ Page Up Page Down อะไรต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งจะเป็นในส่วนของโปรไฟล์สีนะฮะ สมมุติผมกดตัว Home นะ สีก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะฮะ นี่ปรับสี อันนี้เป็นแบบ Static นะฮะ ก็จะมาแบบนี้ไฟนะฮะ ปรับมาเลยก็คือเวลากดฟังก์ชันกด Home มันก็จะปรับให้นะครับ Insert ก็จะเป็นอีกหนึ่งโหมดนะครับ สีก็กดย้ำไปอีกทีจะเป็นการเปลี่ยนนะครับ แบบนี้ แล้วแต่เราจะเลือกกันนะครับ ส่วนความเร็วของเอฟเฟกต์นะครับ อยากจะให้มันเร็วหรือมันช้า เปลี่ยนสีเร็วเปลี่ยนสีช้า ปรับได้โดยการกดฟังก์ชันพร้อมกับ ลูกศรซ้ายหรือขวานะครับ ลูกศรซ้ายจะเป็นการลด speed นะฮะของการเปลี่ยนสี ถ้าลูกศรขวาจะเป็นการเร่ง speed นะครับ แล้วก็ปรับระดับความสว่างได้ผ่านลูกศรขึ้นลูกศรลงนะครับ นี่ระดับความสว่างนะฮะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ระดับนะครับ 1 2 และ 3 พอครั้งที่ 4 ปุ๊บจะดับลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว function key ต่างๆ ซึ่งเป็น multimedia key นะครับ และคีย์ลัดต่างๆเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ F1 ไปจนถึง F12 สามารถกดใช้งานกันได้เลยนะครับ เห็นสีไหมฮะ โอ้โห โคตรชอบเลย ไฟสวยมากนะครับ บวกกับความเป็นเรโทรเข้ากันเข้ากันนะครับ วัสดุนะครับของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ เกรดของวัสดุค่อนข้างดีนะครับ feeling ในการสัมผัสนี่แน่นหนามาก ด้านนอกนะครับเป็นพลาสติกก็จริงแต่ด้านในนะครับ แกนกลางเขาเป็นโลหะนะฮะอยู่ด้านใน ตัว keycap ต่างๆ สีทำได้ค่อนข้างสวยนะ จะออกแนวเป็นโทนสีเทานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเทาเข้มในบางจุดบางตอนนะครับ โดยตัวสวิตช์นะครับเป็น Mechanical นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ Red Switch นะครับ เป็นตัว Kailh Red Switch นะไฟก็ประมาณนี้ feeling การใช้งานประมาณนี้นะครับ รูปแบบการดีไซน์นะครับ นอกเหนือที่ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นแบบเรโทรแล้วเนี่ย ergonomic ในการใช้งานชัดเจนมากๆนะครับ มีการออกแบบมาเป็นแบบ ergo เข้ารับกับสรีระเวลาใช้งานนะครับไม่ปวดไหล่ปวดหลังแน่นอนเนาะ และที่สำคัญเลยนะครับ ด้านหลัง สามารถปรับระดับความสูงความต่ำได้ โดยมียางรองมาหมดเลยนะครับ ยางผืนใหญ่ไม่กักเลยนะ ข้างหลังนี่ก็ถือว่างานเรียบร้อยดีนะครับ เป็นแบบเรียบไปทั้งหมด มีรุ่นระบุไว้เป็น K4 RGB TKL นะครับ Xtrfy โลโก้อยู่ตรงกลางตรงนี้ ส่วน พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น USB นะ USB 2.0 นะครับ โดยจะมีเป็นสายถักมาแบบนี้นะครับ สายถักจะเป็นสายถักความยาว 1.8 เมตรนะ ลักษณะนี้จะเป็นสายถักสีเทานะครับ หัวเชื่อมต่อเป็นทอง แล้วก็จะมีสีแดงตัดอยู่นะครับ ตลอดทั้งตัวสายเนาะ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายดายเลยสำหรับตัวแป้นพิมพ์นะครับ จบในตัวไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มเลย ทาง Xtrfy ก็จะมีบริการหลังการขายนะครับ ดูแลให้ 1 ปีเต็มเนาะสวยมากสวยมาก ต่อมาครับ เรามาดูกันที่เมาส์และเบลบันจี้กันดีกว่านะครับ K4 ผ่านไปตัวนี้เป็น M4 นะครับ M4 ไม่ใช่ปืนนะฮะ แต่เป็นเมาส์นะครับ K ก็คือคีย์บอร์ด M ก็คือเมาส์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์สายรู หลายๆคนคงเห็น แบบนี้นึกถึงแน่นอน Glorious Model O นะครับและ Model D นะครับซึ่ง Model D ก็จะเป็นเมาส์ที่ออกแบบมาสำหรับ Ergo ใช่ไหมแต่ตัวที่จะชนกับ Xtrfy ตัว M4 ตัวนี้จะเป็น Model D นะครับซึ่งเป็นแบบ Ergo ฝั่งมือขวานั่นเองนะครับโดยตัวเมาส์นะครับ Xtrfy เขาบอกไว้ว่าการออกแบบเนี่ยใช้ทั้งเกมเมอร์แบบ casual และเกมเมอร์แบบ professional ช่วยกันออกแบบนะครับจนเป็นเมาส์ตัวนี้ออกมาสำหรับเมาส์จะมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับเมาส์ตัวนี้แน่นอนไม่มีซอฟต์แวร์ในการ control จะ control ทุกอย่างผ่านตัวเมาส์ได้หมดเลยนะครับมีชิปควบคุมด้านในเป็น ARM 32 บิตอยู่ด้านในด้วยเรียกว่าน่าสนใจมากนะครับตัวเมาส์เป็นแบบ UV coating มาด้วยนะนั่นก็หมายความว่าเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยตัวเมาส์สีจะไม่เปลี่ยนไปนะครับจนกว่าไอ้เจ้า UV coating จะลอกออกไปนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าน้ำหนักอยู่ที่ 69 กรัม และแข็งแรงทนทานนะครับถึงแม้จะดูเป็นเมาส์ที่ค่อนข้าง มีรูเยอะนิดนึงนะฮะอาจจะเปราะหรือเปล่าอะไรแบบนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะฮะ เมาส์ตัวนี้นะครับทาง Xtrfy เคลมมาว่าแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ สำหรับปุ่มกดนะครับก็จะมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกตรงกลางนะครับแล้วก็ back and forward นะครับอยู่บริเวณนิ้วโป้งนะฮะลักษณะของตัวเมาส์จะเป็นแบบ ergo มือขวานะครับด้านล่างของตัวเมาส์จะมีตัว feet เมาส์นะครับลื่นไหลเลยล่ะในส่วนตรงนี้ feet เมาส์4จุดนะครับเป็น PTFE นะฮะดังนั้นการใช้งานเนี่ยลื่นไหลสบายๆแน่นอนนะครับด้านบนเมื่อกี้เห็นปุ่มตรงกลางไปเขาไม่ใช่ปุ่มปรับ DPI นะครับปุ่มด้านบนนี่จะเป็นปุ่มสำหรับปรับไฟ RGB นะฮะปุ่ม DPI จะอยู่ด้านล่างนะครับปรับตรงนี้เท่านั้นนะฮะ DPI ก็มีตั้งแต่ 400 ไปจนถึง 16,000 DPI นะครับตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ PixArt นะครับ 3382 นะฮะแน่นอนว่าเซ็นเซอร์นี่เทพมากและที่สำคัญตรงนี้มีคำอวยพรด้วย GLHF Good Luck Have Fun นะฮะอยู่ด้านล่าง แล้วในส่วนของ polling rate ของตัวเมาส์นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3เลเวลตามสมัยนิยมเลยก็คือ 125 Hz นะครับ 500 Hz และ 1,000 Hz นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการรับชุดคำสั่งอะไรต่างๆนั่นเองนะครับวิธีการปรับไฟนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสาธิตจาก Xtrfy กันเลยครับ ต่อมานะครับในการใช้งานของตัวเมาส์นะครับการคลิกเนี่ยเสียงลั่นๆแบบนี้แน่นอนว่าตัวสวิตช์ที่เขาใช้ก็จะเป็น Omron สวิตช์นะครับ เสียงคลิกนี่ ดูเด็ดเผ็ดมันมากๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าจะมี Scroll Wheel อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นวิวของเมาส์มีไฟ RGB เปล่งประกายออกมาด้วยนะฮะตัวเมาส์ก็จะปรับสีได้อย่างง่ายๆเหมือนที่ผมสาธิตไปให้ดูเมื่อกี้นะครับปรับสีได้ง่ายมากๆเลยน่าสนใจมากแล้วก็ด้านในนะครับจะมีโลโก้ Xtrfy แฝงอยู่ด้านในด้วยไม่เหมาะสำหรับคนกลัวรูเป็นอย่างยิ่งนะฮะแต่สำหรับผมผมชอบเพราะน้ำหนักเมาส์ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับส่วนสายเมาส์นะครับจะเป็นแบบ Xtrfy Easy Cord นะครับเป็นสายเมาส์แบบสายถักนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือจะไม่ค่อยมีแรงดึงกลับเท่าไหร่สายใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับแต่ยังไม่อ่อนเท่ากับสายของตัว Glorious นะตัวนี้อาจจะมีดึงกลับบ้างนิดๆนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะมากเมื่อเปรียบเทียบกับเมาส์ที่เป็นตัวสายถักตัวอื่นๆนะ feeling ผมว่าคล้ายๆกับ Razer รุ่นใหม่ๆที่ใช้สายแบบนี้ฮะ สายแบบถักแบบนี้ที่ใช้งานกันง่ายๆนะตัวเมาส์ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะรวมไปถึงนี่ครับเมาส์ bungee นะฮะ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจไม่ใช่น้อยสำหรับเมาส์ bungee ตัวนี้เป็นเมาส์ bungee ในรุ่น B4 นะครับB4 นะ M4 ตัวนี้ K4 Keyboard นะครับ B4 B4 ก็คือเมาส์ bungee นะครับหรือว่า B ก็คือ bungee นั่นแหละเมาส์ bungee จริงๆแล้วมีอยู่แค่2ชิ้นนะฮะก็คือตัวฐาน กับตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นซิลิโคนแล้วกันนะฮะอย่าเรียกว่าหลอดดูดน้ำไม่ใช่หลอดดูดน้ำนะฮะ <laughs> เหมือนหลอดดูดน้ำมากๆแต่ไม่ใช่นะครับตัวนี้เขาก็จะเป็น เนี่ยฮะมีร่องเอาไว้ให้ร้อยสายได้แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นการเสียบเข้าไปโป๊ะเข้าไปแล้วก็ร้อยสายผ่านร่องตรงนี้ผ่านไปทางด้านหลังนะครับน้ำหนักของเจ้า บันจี้ตัวนี้ถือว่ามากพอสมควรทีเดียวอยู่ที่ประมาณ650กรัมนะครับประมาณสัก654กรัมเนาะก็ทำให้มีการถ่วงน้ำหนักที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับน้ำหนักเยอะแล้วฐานด้านล่าง เป็นแบบ ผิวด้านนะครับมันก็จะไม่เลื่อนอะไรแบบนี้ง่ายนักนะครับก็จะยึดอยู่เลยทำให้เวลาใช้งานเมาส์ที่มีสายนะครับใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับด้านในนี่ก็จะมีโลโก้ Xtrfy อยู่บริเวณด้านขวามือนะครับและจะห่อหุ้มด้วยพื้นผิวที่เป็นยางนะครับถ้าสังเกตกันดู pattern ของหน้าสัมผัสบริเวณตรงนี้จะคล้ายๆกับ pattern บริเวณหลังคีย์บอร์ดเลยนะฮะสังเกตกันดูคล้ายๆกันน่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์จาก Xtrfy นั่นเองเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว X นะครับและสุดท้ายเลยนะฮะแต่ไม่ท้ายสุดก็คือตัวแผ่นรองเมาส์นะครับสำหรับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้จะเป็น GP4 นะครับเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ออกแบบพิเศษมานะฮะจริงๆแล้วมันจะมีหลากหลายลายนะแต่พื้นผิวมันจะเหมือนกันนะครับพื้นผิวของตัวแผ่นรองเมาส์อันนี้เนี่ยจะเป็นพื้นผิวที่เรียกว่าอยู่ระหว่างกลางกับ Control และ Speed นะครับมันก็จะเล่นเกม First Person ได้เล่นเกม MOBA ได้นะครับ แต่มันก็จะมีแบบความหนืดๆหน่อยเมื่อเปรียบเทียบกับแผ่นรองเมาส์ Speed ในรุ่นอื่นๆนะครับมันจะมีความตึงๆหนืดๆนิดหนึ่ง feedback นิดหนึ่งจะไม่เหมือนกับตัว Speed ซะทีเดียวแต่ก็จะไม่ได้ หนืดเท่ากับตัว Control ซะทีเดียวนะครับอันนี้ต้องไปลอง feeling ดูกันแต่ส่วนตัวผมชอบนะครับเพราะว่าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มีการเก็บงานที่ค่อนข้างจะละเอียดนะถ้าสังเกตกันดูมีการเย็บขอบเย็บมุมกันด้วยขนาดแผ่นรองเมาส์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคสำหรับสายที่ชอบเล่น First Person อย่าง ADBIG เองก็ชอบเล่นพวก COD อะไรแบบนี้เนาะถือว่าใช้ได้และความน่าสนใจของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้คือแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ไม่ได้หนักนะครับหลายๆยี่ห้อนะครับจะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากเพื่อที่จะไม่ให้ตัวแผ่นรองเมาส์นั้นเคลื่อนที่ได้ง่ายใช่ไหมแต่ตัวนี้ครับน้ำหนักไม่เยอะแต่ก็แน่นเหมือนกันนะครับยึดเกาะกับโต๊ะได้ค่อนข้างดีเพราะว่าบริเวณด้านหลังของเขาเนี่ยพื้นผิวจะเป็นพื้นผิวแบบด้านๆหน่อยลักษณะเดียวกับตัวบันจี้เลยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะยึดเกาะกับพื้นผิวนะฮะเห็นไหมฮะ ผมโยกจนโต๊ะสั่นแล้วมันยังไม่ค่อยเคลื่อนเลยนะครับแต่อีกข้อหนึ่งที่ผมสนใจมากๆก็คือเนี่ยฮะความโค้งของมันเนี่ย ต้องเอาพวกดิกชันนารีมาทับหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วตอนรื้อออกมาจากกล่องปุ๊บมันแบบนี้มาเลยนะครับต้องหาของหนักๆมาทับไว้สักคืนหนึ่งมันก็จะหายหรือว่าม้วนกลับไปก็ใช้ได้แล้วนะครับอ่ะซึ่งนี่ก็คือในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ K4 โอ้โหดีไซน์นี่สุดๆมากเลยนะฮะ เมาส์ครับ M4 ฮะ ดีไซน์ใช้ได้เข้ากับมือดีน้ำหนักเบาแล้วก็ bungee ครับ B4 และแผ่นรองเมาส์นะครับตัวนี้ครับ GP4 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเซตเรียกว่าในฝันของ คนที่ชื่นชอบความเรโทรเลยเหมือนได้ย้อนยุคย้อนวัยกันเนาะอ่ะนี่คือตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ Xtrfy ส่งมาให้ได้รีวิวในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาของแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละรุ่นเอาไว้ให้ตรงนี้